บ้านไม้เก่าๆ ยกใต้ถุนสูงปลายหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทุ่งนาที่เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จ ยังมีร่องรอยของเศษฟางปลิวอยู่บนลานดินแห้งๆ หน้าเรือนไม้ เสียงจักรเย็บผ้าดังแกรกๆไปพร้อมกับเสียงนกกระจอกบนสายไฟ และเสียงคนงานจากอีกฝั่งถนนที่กำลังตอกไม้ต่อเติมบ้านหลังใหม่ พิมพ์ หญิงสาววัย30ต้นๆ ผิวสองสีกร้านแดด ตามประสาคนทำงานกลางแจ้ง ใบหน้าซูบซีด คล้ายคนอดนอน แต่ดวงตายังสู้ชีวิตไม่ยอมแพ้ เธอสวมเสื้อยืดเก่ากับผ้าถุงลายจาง เดินไปปิดเตาแก๊สเล็กๆ ที่กำลังเคี่ยวแกงจืดสาหร่าย ก่อนกลับมานั่งประจำที่จักรเย็บผ้าอีกครั้ง เธอรับจ้างเย็บผ้ากางเกงนอนส่งโรงงานในตัวอำเภอ ได้ค่าจ้างตัวละ5 บาท เย็บวันละ50ตัว ถึงจะพอเลี้ยงปากท้องของเธอกับลูกชายตัวน้อยชื่อปันปัน เด็กชายวัย5 ขวบกำลังนั่งบนเสื่อข้างๆ วาดรูปด้วยดินสอไม้สีเก่าๆ ที่ครูโรงเรียนอนุบาลแจกมา ดวงตาใสแจ๋วของเขาเงยขึ้นมองแม่เป็นระยะ แม่หิวข้าวยัง ปันปันถามเสียงใส ยังจ้ะลูก อีกแป๊บเดียว แม่เย็บเสร็จชุดนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ เสียงพูดของพิมพ์นุ่มนวลเสมอ แม้จะเหนื่อยแทบขาดใจ ภาพแห่งความอบอุ่นกลับไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเสมอในบ้านหลังนี้ เสียงมอเตอร์ไซค์แต่งท่อดังแสบหูแล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านในตอนบ่ายแก่ๆ ขณะที่พิมพ์กำลังพับผ้ากองใหญ่เพื่อส่งลูกค้า เสียงฝีเท้าหนักๆเดินขึ้นบันไดไม้ดังตึงๆ พร้อมเสียงสบถ แม่ง ซวยทั้งวัน เม่น สามีของพิมพ์ ชายวัย30ปลายๆ รูปร่างสูงใหญ่ กล้ามเนื้อเคยแน่นตอนสมัยเป็นช่างไม้ แต่ปัจจุบันเริ่มห้อยย้อยจากการดื่มเหล้าทุกวัน เขากลับบ้านในสภาพเสื้อเปื้อนคราบน้ำมัน คราบบุหรี่ตามมุมปาก และกลิ่นเหล้าแรงจนพิมพ์ต้องกลั้นหายใจ ข้าวอยู่ในหม้อจ้ะ พิมพ์เอ่ยเสียงเบา มีแต่แกงจืดเนี่ยนะ เอ็งไม่รู้หรือว่ากูอยากกินของเผ็ดๆหรือวะ เม่นปัดชามข้าวที่พิมพ์จัดไว้ให้ตกกระจายพื้น เศษชิ้นฟักสาหร่ายกระเด็นไปทั่วห้อง ปันปันสะดุ้งเฮือก กอดตุ๊กตาผ้าห่มแน่น น้ำตาเริ่มคลอเบ้า พิมพ์รีบก้มเก็บพวกชามแตก เธอไม่ปริปากตอบโต้สักคำ เพราะรู้ว่าการเถียงกลับจะนำไปสู่บทลงโทษที่เจ็บกว่าเดิม เอ็งทำบ้านนี้เป็นเรือนต้มหมูเหรอวะ ทำไมถึงไม่ได้กลิ่นหอมเหมือนบ้านอื่นเขา เสียงเม่นดังลั่นก่อนจะคว้าขวดเหล้าในถุงพลาสติกขึ้นมากระดกต่อต่อหน้าเมีย หลังจากเม่นทานข้าวแล้วโยนจานทิ้งโดยไม่ช่วยเก็บ พิมพ์ก้มหน้าล้างจานในอ่างข้างบ้าน มือข้างหนึ่งมีรอยช้ำจางๆที่ยังไม่ทันจางจากครั้งก่อน เมื่อทุกอย่างเงียบ เธอกลับมาที่เสื่อผืนเดิม เห็นปันปันนอนฟุบอยู่ข้างกระดาษวาดรูป ภาพบนกระดาษคือบ้านหลังหนึ่งที่มีควันสีดำพวยพุ่ง ข้างบ้านคือผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังร้องไห้ และผู้ชายตัวใหญ่กำลังถือขวดอะไรบางอย่าง พิมพ์ยิ้มจางๆ แล้วก็สะอื้นในลำคอ น้ำตาไหลรินเงียบๆ ลูกเห็นทุกอย่าง แม่ขอโทษนะลูก แม่ยังหาทางออกไม่ได้เลย ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน พิมพ์กับเม่นเจอกันในงานวัด เขาเคยเป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้าน อัธยาศัยดี ขยัน ซ่อมนู่นซ่อมนี่ให้คนอื่นฟรีๆด้วยรอยยิ้ม พิมพ์ตกหลุมรักเขา เพราะความอบอุ่น ความเป็นผู้นำ และคำพูดหวานๆ ที่ไม่มีใครเคยพูดกับเธอมาก่อน แต่งงานกับพี่นะ พี่จะไม่ให้เธอลำบากแม้แต่นิดเดียว ถ้อยคำวันนั้นยังฝังอยู่ในใจ แต่หลังแต่งงานไม่ถึง2 ปี เม่นเริ่มดื่ม เริ่มจากบ้านไป พอกลับมาก็อ้างเหนื่อยจากงาน และเมื่อโดนถามมากก็เริ่มตะคอก เมื่อพิมพ์ท้องลูกคนแรก เม่นยังไม่ได้ซื้อของเตรียมรับลูกแม้แต่ชิ้นเดียว เอ็งก็หาเองสิวะ เป็นเมียก็ต้องรู้จักจัดการเองได้แล้ว และตั้งแต่วันนั้นมา พิมพ์ก็คือเสาหลักของบ้านในความเงียบงัน ตอนกลางคืนหลังปันปันหลับ พิมพ์นั่งเย็บผ้าใต้แสงไฟสลัว มือซ้ายจับผ้า มือขวากดเข็ม รอยแผลเล็กๆที่นิ้วบ่งบอกว่าเธอทำงานหนักเพียงใด แต่ไม่มีใครเคยถามว่าเธอเจ็บไหม ไม่มีใครเคยถามว่าเหนื่อยไหม แม้กระทั่งสามีของเธอที่นอนกรนเสียงดังอยู่ในห้องข้างๆ เสียงทีวีจากข้างบ้านดังแว่วมาว่า ความรักคือการเข้าใจและเสียสละ พิมพ์ได้แต่ยิ้มเศร้าๆ แล้วแบบของฉันเรียกว่ารักไหมนะ เช้าวันรุ่งขึ้น พิมพ์อาบน้ำให้ปันปันเตรียมกระเป๋านักเรียน นั่งซ้อนจักรยานพาไปส่งที่โรงเรียนอนุบาล ก่อนที่ลูกจะลงจากเบาะ ปันปันหันมาถาม แม่ทำไมพ่อไม่รักแม่เหรอ พิมพ์ถึงกับอึ้ง น้ำตาคลอทันที แต่เธอฝืนยิ้ม ตอบลูกไปว่า พ่อก็รักลูกไงลูก บางทีคนเราแค่ไม่รู้วิธีแสดงออกเท่านั้นเอง เธอไม่กล้าพูดความจริง เพราะแม้แต่ตัวเธอเองยังไม่แน่ใจเลยว่า ความรักที่เม่นเคยมีกับเธอ มันยังมีอยู่จริงไหม วันเวลาผ่านไปอย่างอืดอาด บ้านหลังเดิม คนเดิม พฤติกรรมเดิมๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือแววตาของพิมพ์ ในความอดทนที่สั่งสม เธอเริ่มรู้ว่าเธอกำลังสู้เพียงลำพัง สู้เพื่อครอบครัวที่อีกฝ่ายไม่เคยช่วยประคับประคอง ทุกครั้งที่ลูกชายเงียบ ไม่กล้าพูดกับพ่อ ทุกครั้งที่ลูกเห็นแม่หลบมุมร้องไห้ ทุกคืนที่ต้องนอนด้วยความกลัวเสียงฝีเท้ากลับบ้านของเม่น มันกำลังทำลายทั้งเธอและลูกไปทีละน้อย และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต แต่ก่อนจะถึงจุดนั้น เธอต้องทนอีกเท่าไหร่ ต้องร้องไห้อีกกี่ครั้ง และต้องแบกความเจ็บปวดอีกนานแค่ไหน ฝนตกพรำตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เสียงหยดน้ำค้างกระทบสังกะสีบนหลังคาบ้านไม้เก่าๆ ดังเปาะแปะไม่ขาดสาย สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้ที่ปิดไม่สนิท ทำให้พิมพ์ต้องลุกมาห่มผ้าให้ลูกชายบนเสื่ออีกครั้ง บ้านทั้งหลังเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมหายใจของปันปันที่ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มสีซีดกับเสียงฟ้าครางห่างๆ พิมพ์ไม่สามารถนอนหลับสนิทได้เลยในคืนฝนตก เพราะเธอรู้ว่าฝนแบบนี้คือหายนะสำหรับหลังคาสังกะสีที่ผุจนเห็นรอยน้ำซึมในวงๆ เต็มฝ้าเพดาน เธอเดินไปหยิบผ้าขี้ริ้วกับถังรองน้ำมาวางตามมุมต่างๆของบ้าน ก่อนจะนั่งลงถอนหายใจยาว ไม่ใช่เพียงบ้านที่รั่ว แต่ใจของเธอก็เหมือนจะพังไปทุกวัน ปันปันตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปโรงเรียน พิมพ์พูดเสียงนุ่ม พร้อมกับห่อเสื้อกันฝนตัวเล็กๆให้ลูกชาย เด็กชายวัย5 ขวบลุกขึ้นด้วยสีหน้างุนงงแต่ไม่งอแง แม่ พ่อกลับมายัง พิมพ์นั่งไปครู่หนึ่งก่อนยิ้มจางๆ ยังจ้ะ เมื่อวานพ่อบอกจะค้างบ้านเพื่อน แต่เธอรู้ดีว่าเขาไม่ได้ค้างบ้านเพื่อน เขาไปค้างที่วงเหล้าข้างถนน ตรงร้านที่เธอเคยไปตามเขากลับมาหลายครั้ง และกลับมาโดนด่า จนต้องเดินร้องไห้กลับบ้าน พิมพ์ส่งลูกถึงโรงเรียนแล้วกลับบ้านมาเย็บผ้าเหมือนเดิม เสียงจักรดังกลบความรู้สึกด้านในที่เริ่มร้าวราน จนกระทั่งบ่ายวันนั้น เมนกลับบ้านในสภาพมอมแมม เสื้อเปียกฝน หน้าแดงก่ำจากฤทธิ์เหล้า และอารมณ์ก็กรุ่นเหมือนจะระเบิดให้ได้ทุกเมื่อ เสียงตะคอกแรกพุ่งใส่เธอทันทีที่เขาเห็นกับข้าวบนโต๊ะ ยังเป็นแกงจืดที่เธอทำตั้งแต่เช้า อยู่บ้านทั้งวัน ทำไมไม่มีกับข้าวใหม่วะ หรือมัวแต่เย็บผ้าให้เขาแล้วลืมผัว พิมพ์กลั้นใจ วันนี้ฝนตกหนัก พิมพ์เลยยังไม่ได้ออกไปตลาดจ้ะ คำสุภาพของเธอไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้เม่นยิ่งโมโห อ้อ ที่เย็บผ้าให้เขาละรีบ แต่เรื่องในบ้านเองไม่สนใจเลย เขาปัดชามข้าวกระจายพื้น เสียงกระเบื้องแตกดังสนั่นจนปันปันที่เพิ่งกลับจากโรงเรียนร้องไห้ออกมา พิมพ์วิ่งไปอุ้มลูก หลบเข้าไปในมุมห้อง มือเธอสั่น น้ำตาไหลอย่างห้ามไม่อยู่ เม่นยังไม่หยุด เขาเดินเข้าไปใกล้ๆช้าๆ เหมือนเสือที่จะตะปบเหยื่อ อย่ามาหลบ มึงมันเมียไม่รู้จักหน้าที่ มือใหญ่ยกขึ้นเหมือนจะตบ แต่เมื่อเห็นลูกอยู่ในอ้อมแขนพิมพ์ เขาหยุดกลางอากาศ ก่อนจะชี้หน้าเธอ วันหลังมึงอย่าอ้างลูกมาบังหน้าอีก เข้าใจไหม วันถัดมาพิมพ์ไปส่งผ้าให้ลูกค้า พร้อมเสื้อแขนยาว แม้อากาศร้อนแต่เธอก็ยอมใส่ เพราะแขนด้านในมีรอยฟกช้ำสีคล้ำ จากแรงบีบเมื่อคืนก่อน เจ้าของร้านที่รับผ้าเห็นเธอก็ทัก พิมพ์ ช่วงนี้ดูผอมลงนะ ไม่สบายหรือเปล่า พิมพ์ยิ้มบาง ไม่เป็นไรค่ะ ฉันแค่ทำงานหนักนิดหน่อย ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น แม้จะมีคนเริ่มสงสัย แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามตรงๆมัก เพราะเรื่องแบบนี้มักจบลงด้วยคำว่าเรื่องในครอบครัว แต่พิมพ์รู้ว่าเธอกำลังจมหาย เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นจากปากบ้านหลังโน้นไปถึงเพิงขายของหน้าปากซอย เมียเม่นก็ยังทนอยู่อีกนะ โดนซ้อมเป็นหมาก็ยังไม่ยอมหนี สงสารลูกมันเนอะ เด็กอะไรเงียบเป็นเป่าสาก บางทีนางพิมพ์มันก็สมยอมนะ ไม่เห็นไปแจ้งความสักที คำพูดเหล่านั้นลอยเข้าหูพิมพ์ เธอไม่ได้โกรธ ไม่ได้อาย แต่รู้สึกแหลมแทงเข้าไปถึงหัวใจ ใครจะไปรู้ว่า การจะออกจากบ้านนั้นไม่ง่ายเลยสำหรับผู้หญิงที่ไม่มีที่ไป ไม่มีเงิน ไม่มีใคร และที่สำคัญมีลูกเล็กๆอยู่ในอ้อมอก เธอไม่ใช่คนโง่ แต่เธอเป็นแม่ และเธอกำลังพยายามยืนให้ไหวบนโลกที่ไร้ที่ยืน คืนนั้นฝนตกหนักอีกครั้ง เม่นกลับมาบ้านตอนเกือบเที่ยงคืน เคาะประตูอย่างบ้าคลั่งจนพิมพ์ต้องลุกไปเปิด เขาโวยวายว่าเธอไม่เปิดเร็วพอ ทั้งที่เธอเพิ่งตื่นจากการกล่อมลูกนอน เสียงฝนยังไม่ทันเบา เขาก็เริ่มตะโกนด่าทอ ฟาดฝ่ามือเข้าที่แขนเธอจนเซ อย่ามายุ่งกับพี่ พิมพ์ตะโกนครั้งแรกในชีวิต เอ็งกล้าเหรอ มึงจะลองดีกับกูเหรอ เม่นพุ่งเข้าหาเธออย่างคลั่ง แต่ทันใดนั้นปันปันตื่นขึ้นมาร้องไห้จ้าด้วยความตกใจ พ่ออย่าทำแม่ เสียงนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบลงชั่วขณะ เม่นชะงัก มือที่ยกขึ้นค้างกลางอากาศ พิมพ์กอดลูกแน่น มือสั่นทั้งสองข้าง และน้ำตาไหลทะลักไม่หยุด เธอไม่เคยเห็นลูกกลัวขนาดนี้มาก่อน คืนนั้นพิมพ์นั่งกอดลูกอยู่จนเช้า เธอถามตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าฉันทนเพราะอะไร เพื่อบ้าน เพื่อคำว่าครอบครัว เพื่อรัก หรือแค่กลัว ไม่มีคำตอบ มีแต่เสียงฟ้าร้องกับฝนที่ไม่ยอมหยุด แสงแดดอ่อนๆยามเช้าสาดผ่านม่านบางๆในบ้านไม้เก่า เสียงนกร้องเบาๆ และกลิ่นข้าวต้มปลากำลังเดือดในหม้อโลหะที่พิมพ์ตั้งไว้บนเตา เตรียมให้ปันปัน เธอตื่นแต่เช้ามืดเช่นเคย เพราะถ้าตื่นช้าไปแม้เพียงนิดเดียว เธอจะไม่มีเวลาพอทำทั้งงานบ้าน ส่งลูก และเย็บผ้า ปันปันลุกขึ้นจากที่นอนโดยไม่ต้องปลุกมากนัก แต่เด็กน้อยกลับดูเงียบผิดปกติ นิ่ง ไม่พูด ไม่ยิ้ม ปันปันเป็นอะไรลูก เมื่อคืนฝันร้ายหรือเปล่า เด็กชายส่ายหน้าแล้วหลบตาเธอ พิมพ์ใจหายวาบ เธอรู้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกทำแบบนี้ หลังคืนที่เม่นกลับมาบ้านในสภาพเมาแล้วอาละวาด ช่วงสายของวัน พิมพ์กำลังเย็บผ้าอยู่ข้างจักร เมื่อเสียงโทรศัพท์มือถือราคาถูกของเธอดังขึ้น สวัสดีค่ะ คุณแม่ของเด็กชายปันปันใช่ไหมคะ เสียงปลายสายถามอย่างสุภาพ ค่ะ ดิฉันเอง มีอะไรหรือเปล่าคะ ดิฉันครูแอนค่ะ ครูประจำชั้นของน้องปันปัน อยากรบกวนเชิญคุณแม่เข้ามาคุยที่โรงเรียนหน่อยนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของน้องค่ะ หัวใจพิมพ์กระตุกวูบ ลูกฉันทำอะไรผิดหรือคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องผิดวินัยค่ะ แค่ครูเป็นห่วงเขาค่ะ เขาเงียบกว่าปกติ วาดภาพเศร้าๆ แล้วก็พูดถึงเรื่องที่บ้านบ่อยขึ้น ครูอยากให้คุณแม่มาช่วยพูดคุยนะคะ พิมพ์นั่งนิ่งอยู่เกือบนาทีเต็ม หูเธอได้ยินทุกคำ แต่เหมือนถูกแช่แข็งอยู่ในมวลอากาศหนาวเย็น บ่ายวันนั้นพิมพ์รีบปิดจักรเย็บผ้า หยิบผ้าถุงที่ดีที่สุดมาใส่ แล้วขี่จักรยานเก่าๆไปที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ริมคลองหมู่บ้าน ครูแอน หญิงสาววัยประมาณ30ต้นๆ ผมรวบตึงเรียบร้อย ใส่เสื้อคอปกกับกระโปรงยาว นั่งรอเธออยู่ในห้องพักครู พิมพ์นั่งลงตรงหน้าหัวใจเต้นแรง น้องปันปันเรียนดีนะคะ เรียบร้อย ไม่เกเร แต่ช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เขาเงียบมากกว่าปกติ วาดรูปแต่ภาพที่เต็มไปด้วยคนร้องไห้ บ้านไฟไหม้ หรือคนล้มลงค่ะ ครูแอนวางแฟ้มเอกสารไว้ตรงหน้า เผยให้เห็นภาพวาดของเด็ก5 ขวบคนหนึ่ง บ้านหลังหนึ่งมีควันสีเทาเต็มท้องฟ้า ด้านหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้ เด็กชายยืนหลบอยู่หลังต้นไม้ และอีกคนถือขวดอะไรบางอย่างที่มีเปลวไฟพวยพุ่ง เขาวาดภาพแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ พิมพ์คะ มีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านหรือเปล่า พิมพ์มองภาพนั้นน้ำตาเริ่มไหล เธอกัดริมฝีปากแน่น เพื่อไม่ให้เสียงสะอื้นหลุดออกมา แต่สุดท้ายมันก็ห้ามไม่ไหว เธอปล่อยเสียงร้องไห้ออกมาอย่างที่ไม่เคยทำต่อหน้าคนอื่น ครูแอนไม่พูดอะไร แค่เดินมาโอบไหล่เบาๆ คุณพิมพ์ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ ครูเข้าใจ แค่อยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คำพูดสั้นๆ แต่เหมือนปลดพันธนาการบางอย่างในหัวใจพิมพ์ ฉันแค่ไม่รู้จะทำยังไง ฉันไม่มีที่ไป ไม่มีญาติ ไม่มีเงิน ถ้าฉันหนี ฉันกลัวลูกจะไม่มีแม้แต่ข้าวกิน แล้วถ้าอยู่ต่อ ลูกคุณต้องเห็นแม่ถูกทำร้ายทุกวัน คุณคิดว่ามันจะส่งผลกับเขา คำถามนั้นแทงใจดำพิมพ์ ราวกับมีด เธอเงียบแล้วเอ่ยเบาๆ ฉันรู้ค่ะ แต่ฉันไม่กล้าพอ วันนั้นครูแอนให้เอกสารบางอย่างกับเธอ รายชื่อสถานสงเคราะห์สตรี และศูนย์ฝึกอาชีพในจังหวัด พร้อมเบอร์ติดต่อ คุณลองคิดไว้ก็ได้นะคะ ว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เรามีหนทาง คุณไม่ได้โง่ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เหนื่อย และโดดเดี่ยวมานานเกินไป คำพูดเหล่านั้นต่างจากคำพูดที่เธอเคยได้ยินจากใครๆมาตลอด เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอมีแต่คำว่า ทนไปเถอะ ผู้หญิงมันต้องอดทน จะไปไหนได้ล่ะ เมียเขาแล้ว ทำผิดเองไม่ใช่เหรอ ที่ไปเลือกผัวแบบนั้น แต่วันนี้มีคนพูดว่าเธอมีทางเลือก คืนนั้น พิมพ์นั่งพับผ้าอยู่ข้างจักร ลูกนอนหลับอยู่บนเสื่อ เธอเปิดเอกสารที่ครูแอนให้มาก่อนอ่านอีกครั้ง เธอคิดถึงวันที่เธอแต่งงาน คิดถึงคำสัญญา คิดถึงรอยยิ้มของเม่นเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เม่นไม่ได้ยิ้มอีกแล้ว เขาตะคอก ทุบของ ด่าทอลูกเมีย ใช้ความรุนแรงราวกับมันคือสิ่งที่ถูกต้อง และลูกชายตัวเล็กๆที่เคยร่าเริง ตอนนี้กลายเป็นเงียบขรึม หวาดระแวงทุกครั้งที่พ่อกลับบ้าน เธอเคยคิดว่าความรักคือการเสียสละ แต่ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักที่ต้องแลกกับความเจ็บปวดทุกวัน มันไม่ใช่รัก รุ่งเช้าพิมพ์ทำข้าวต้มปลาให้ลูกอีกครั้ง ขณะที่ปันปันนั่งกินอยู่เงียบๆ เขาเงยหน้าขึ้นมาถามเธอเบาๆ แม่ ถ้าหนีไปอยู่ที่อื่นเราจะมีข้าวกินไหม พิมพ์นิ่งแล้วสบตาลูก มีสิลูก แม่จะหาข้าวให้ลูกกินทุกวัน ต่อให้แม่ต้องทำงานหนักแค่ไหนก็ตาม ปันปันยิ้มบาง เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน รอยยิ้มนั้นมีเหตุผลที่ทำให้พิมพ์เริ่มกล้าจะเลือกตัวเอง และนี่คือบทเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง พิมพ์ยังไม่กล้าก้าวออกไปทันที แต่เธอเริ่มมองเห็นทางออกนั้นแล้ว แสงสว่างที่ปลายซอยอาจยังไกล แต่มันมีอยู่จริง หลังจากพบกับครูแอน พิมพ์กลับมาบ้านในเย็นวันนั้น พร้อมกระดาษหนึ่งใบที่เปลี่ยนทุกอย่างในหัวใจเธอ ในนั้นมีรายชื่อ บ้านพักพิงชั่วคราวสำหรับผู้หญิงและเด็ก พร้อมเบอร์ติดต่อ เธอวางกระดาษใบนั้นไว้ใต้เสื่อ เหมือนเป็นของต้องห้ามที่สามีไม่ควรรู้ แต่ในใจลึกๆ เธอเริ่มนับถอยหลังไปสู่วันที่จะหนี ไม่ใช่หนีเพราะอ่อนแอ แต่เป็นการเลือก มีชีวิตอยู่ อย่างที่มนุษย์คนหนึ่งควรได้รับ ตลอดสัปดาห์นั้น พิมพ์ใช้ชีวิตเหมือนเดิม เย็บผ้า ทำกับข้าว ส่งลูกไปโรงเรียน ไม่แสดงพิรุธใดๆทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ แววตาเธอมีประกายมากขึ้น เธอเริ่มซักเสื้อผ้าของปันปันและของตัวเองไว้เผื่อหลายวัน ม้วนเงินเก็บวันละเล็กละน้อยซ่อนไว้ ในกล่องเย็บผ้า ใต้หลอดด้าย และที่สำคัญที่สุด เธอสอนลูกชายว่า ถ้าสักวันแม่จะพาเราไปอยู่ที่อื่น ลูกต้องไม่กลัวนะ แม่จะอยู่กับลูกตลอด ปันปันพยักหน้าเบาๆ แล้วกอดเธอแน่น เหมือนเข้าใจ แม้ไม่ต้องอธิบายมาก วันนั้นเม่นเมากลับบ้านหนักกว่าทุกครั้ง กลิ่นเหล้าแรงจนพิมพ์แทบหายใจไม่ออก เขาขว้างขวดลงพื้นจนแตกกระจาย หาว่าพิมพ์ขโมยเงินไป เงินกูหาย มึงเอาไปหรือเปล่าฮะ พิมพ์พยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้แตะเงินของเขา แต่เม่นไม่ฟัง เขาเข้ามากระชากแขนเธอ ผลักเธอล้มลงกับพื้น มึงจะหนีกูใช่ไหม กูเห็นมึงแอบคุยโทรศัพท์ อย่าคิดว่ากูไม่รู้ พิมพ์กอดตัวเองแน่น กำลังจะร้องไห้ออกมาอีกแล้ว แต่ทันใดนั้นเสียงเล็กๆก็ดังขึ้น พ่ออย่าทำแม่ ปันปันยืนอยู่ตรงประตูห้อง ตาแดง น้ำตาไหล มือเล็กๆกำแน่น เม่นหยุดลงชั่วขณะ มองลูกด้วยความโกรธปนมึน แต่พิมพ์ไม่สนใจแล้ว เธอคว้าลูกไว้ในอ้อมแขน พูดด้วยเสียงแน่น พอแล้วพี่เม่น ฉันทนมาพอแล้ว น้ำเสียงนั้นชัดกว่าทุกครั้ง ไม่ใช่เสียงสั่นเทา ไม่ใช่เสียงขอร้อง แต่คือการประกาศเจตนา เม่นตกใจ ไม่เคยเห็นภรรยาเถียงกลับเสียงแข็งขนาดนี้ เธอยืนอึ้ง ขณะที่พิมพ์รีบพาลูกไปในห้อง คว้ากระเป๋าผ้าที่เตรียมไว้ไว้ก่อนหน้า และในคืนนั้นเอง พิมพ์อุ้มลูกออกจากบ้าน เดินฝ่าฝนมืดๆ ด้วยหัวใจเต้นแรงแทบแตกสลาย มือข้างหนึ่งถือกระเป๋าเสื้อผ้า อีกข้างก็กอดลูกแน่น เธอไม่กลัวการเปียกฝน ไม่กลัวความมืด ไม่กลัวคำครหา เธอกลัวเพียงอย่างเดียว คือกลัวว่าถ้าเธอไม่ไปคืนนี้ เธออาจไม่มีชีวิตอยู่ถึงพรุ่งนี้ ฝ่าถนนเปลี่ยว สายฝนที่ตกหนัก พิมพ์เดินไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งข้างวัด ที่ครูแอนแนะนำไว้ ประตูไม้เก่าๆเปิดออก เสียงผู้หญิงใจดีคนหนึ่งทักว่า เข้ามาเถอะลูก เธอปลอดภัยแล้ว ศูนย์พักพิงแม่และเด็กตำบลวังไทร แม้จะเป็นเพียงเรือนพักชั้นเดียวหลังเล็กๆ แต่มันคือสวรรค์สำหรับพิมพ์ เธอได้รับที่นอน ได้อาหารร้อน ได้เสื้อผ้าสำรอง และสำคัญที่สุดคือความรู้สึกปลอดภัย เจ้าหน้าที่พูดกับเธอด้วยความเคารพ ไม่มีใครดูแคลน ไม่มีใครถามว่าทำไมไม่หนีตั้งแต่แรก ที่นี่มีผู้หญิงอีกหลายคนที่มีอดีตคล้ายกัน พิมพ์ได้ฟังเรื่องราวของหญิงที่หนีสามี เจ้าหนี้ หญิงที่โดนข่มขู่ หญิงที่โดนกดขี่ทางจิตใจ ทุกคนล้วนมีความเจ็บ คนละแบบ แต่เหมือนกันที่ยังมีลมหายใจอยู่เพื่อเริ่มต้นใหม่ 1 สัปดาห์ผ่านไป พิมพ์เริ่มลงเรียนฝึกอาชีพที่ศูนย์ สอนฟรีทุกอย่าง ตัดเย็บขั้นสูง การทำอาหารขาย การใช้สมาร์ทโฟนเบื้องต้น เธอได้ฝึกฝน เขียนเรซูเม่เป็นครั้งแรกในชีวิต ได้รับเบี้ยเลี้ยง และที่สำคัญคือมีเวลาอยู่กับลูกชายอย่างสงบ ลูกของเธอยิ้มได้มากขึ้น วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ และไม่ต้องหวาดผวาเวลาได้ยินเสียงผู้ชาย เธอหันมามองตัวเองหน้ากระจก หญิงสาวที่ตาโหล ซูบผอมคนนั้น ค่อยๆกลายเป็นคนใหม่ ผมมัดเรียบร้อย เสื้อสะอาด แม้ไม่มีเครื่องสำอาง แต่ใบหน้าก็มีประกายบางอย่างที่เธอลืมไปนานแล้ว เม่นโทรหาเธอทุกวัน หลังจากรู้จากเพื่อนบ้านว่าเธอหายไป เขาส่งข้อความเสียงมาด้วยเสียงร้องไห้ พิมพ์ กลับมาเถอะ พี่ขอโทษ พี่สำนึกแล้ว แต่พิมพ์ไม่ตอบ วันหนึ่งเขามายืนหน้าศูนย์ขอเจอเธอ เจ้าหน้าที่กันเขาไว้ และพิมพ์ตัดสินใจออกมาเผชิญหน้า พี่เม่น อย่ามาอีกเลย พี่ขอโทษ พี่เมา พี่แค่ลำบาก พี่ไม่เคยลำบากเท่าที่ฉันลำบาก พี่ไม่เคยหิว พี่ไม่เคยนอนตัวสั่น พี่ไม่เคยเห็นลูกกลัวขนาดนั้น น้ำตาเธอไหล แต่เสียงยังมั่นคง นี่ไม่ใช่การลงโทษพี่ แต่นี่คือฉันให้เกียรติตัวเองครั้งแรกในชีวิต เม่นยืนเงียบเหมือนโดนชกจนหมดแรง เธอหันหลังให้เขาแล้วเดินเข้าศูนย์โดยไม่หันกลับมาอีก1 เดือนถัดมาพิมพ์เริ่มมีลูกค้าสั่งชุดนอนที่เธอตัดเย็บจากศูนย์ฝึกฝีมือ บางคนสั่งผ่านออนไลน์ บางก็ให้ไปสอนตัดผ้าตามงานวัด ชีวิตเริ่มมีจังหวะใหม่ ช้าลงแต่มั่นคงขึ้น ปันปันเข้าชั้นอนุบาลในโรงเรียนใกล้ศูนย์ สีหน้าแจ่มใส แววตาสดใสเหมือนวัยเด็กควรเป็น วันหนึ่งเขาวาดรูปในห้องเรียน ครูแอนส่งภาพนั้นมาให้พิมพ์ เป็นภาพแม่กับลูกยิ้มกว้างใต้ต้นไม้ และมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ข้างๆ ไม่มีไฟ ไม่มีควัน ไม่มีเงา จากคืนที่เธอเดินฝ่าฝนออกมา สู่วันที่ได้เห็นลูกชายยิ้มได้อีกครั้ง นั่นคือวันที่เธอรู้ว่า เธอกล้าแล้ว กล้าที่จะออกจากความมืด และกล้าที่จะเลือกตัวเอง ผ่านไปเกือบ1 ปีนับจากวันที่พิมพ์หอบลูกน้อย และกระเป๋าผ้า2 ใบ ฝ่าฝนออกจากบ้านไม้หลังเก่าที่เธอเคยเป็นครอบครัว ผ่านไปเกือบ1 ปี นับจากวันที่พิมพ์หอบลูกน้อยและกระเป๋าผ้า2 ใบ ฝ่าฝนออกมาจากบ้านไม้หลังเก่า ที่เธอเคยคิดว่าเป็นครอบครัว แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงเงาแห่งพันธนาการที่ครอบไว้ด้วยคำว่าอดทน1 ปีที่เธอได้ลืมหายใจแบบไม่ต้องกลัว1 ปีที่ลูกของเธอได้วิ่งเล่นโดยไม่มีเสียงตะคอก1 ปีที่เธอได้เริ่มเรียนรู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งก็มีสิทธิ์จะเลือกรักตัวเอง บ้านเช่าหลังใหม่ของพิมพ์เป็นเพิงไม้ชั้นเดียวอยู่ท้ายซอยชุมชนเล็กๆในตัวอำเภอ มีลานหน้าบ้านไว้ตากผ้า และห้องเล็กๆที่เธอดัดแปลงเป็นห้องตัดเย็บผ้า พิมพ์เปิดร้านเล็กๆ ใช้ชื่อว่าปันสุขผ้าไทย ตั้งชื่อตามลูกชาย เธอมีลูกค้าออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ครูแอนช่วยโพสต์รูปผลงานในเพจของโรงเรียน ก็มีคนติดตามเข้ามาเยอะจนแทบไม่ทัน บางวันมีแม่บ้านมาช่วยเย็บ บางวันก็มีลูกค้ามาสั่งตัดเสื้อผ้าเด็กโดยเฉพาะ เธอเริ่มเก็บเงินได้หลักพันต่อสัปดาห์ และเริ่มวางแผนจะส่งลูกเรียนต่อในโรงเรียนดีๆ ชีวิตใหม่ของพิมพ์ไม่ได้หรูหรา ไม่มีแอร์ ไม่มีรถ ไม่มีทอง แต่ทุกวันเธอได้นอนหลับอย่างสงบ ตื่นมาแล้วได้ยินเสียงลูกหัวเราะ และที่สำคัญ ไม่มีเสียงตบ ไม่มีเสียงน้ำตา ไม่มีเสียงขอร้องให้ใครหยุดทำร้ายเธออีกต่อไป